เมื่อกี้เป็นเทพแห่งความดีนะครับ ความสวยงามแบบ love love อ่ะ เราก็จะมาแบบร้ายๆกันบ้างนะครับ กับเทพ องค์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เทพอีลิสนะครับ เทพจริงๆนะ ไม่ใช่ปีศาจ นะครับ เทพอีลิสนะครับ เทพอีลิสเราจะมองเห็นเลยว่า ดูยังไงก็ดูไม่ใช่เทพ <laughs> จริง ดูยังไงก็ไม่ใช่เทพ แถมไพ่ที่เขาอยู่เนี่ยนะ ยังเป็นไพ่ที่ชื่อว่า The Devil อีก ดูยังไงก็ไม่ใช่เทพ นะครับ ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนเทพสักเท่าไหร่ เพราะฉายาของเธอเนี่ยคือ Goddess of Strife and Discord นะครับ เป็นเทพธิดาแห่งความโกลาหลนั่นเอง ฟังชื่อแล้วก็ รู้สึกได้พรเนาะ <laughs> รู้สึกถึงความแบบ โอ้ ชีวิตฉันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เทพแห่งความโกลาหล เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่ฉันจำเป็นจะต้องแบบขอพรแก่เธอ อ๋อ มีอยู่ช่วงหนึ่ง หูย ฉันเกลียดอีนี่มากเลยเนี่ย ขอให้เทพอีลิส ไปดลบันดาลพรให้เขาหน่อยได้ไหม เออ อันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> นะครับ ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ป่วนแบบป่วนมากๆ เธอมาปรากฏตัวแค่แวบเดียวเท่านั้นแหละ นะครับ แต่ผลกระทบที่เธอทำอ่ะ คือมันแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ไม่รู้ว่าเธอคิดไว้ก่อนหรือเปล่า หรือวางแผนไว้ก่อนหรือเปล่า แต่เธอสร้างความปั่นป่วนได้แบบ ไม่มีใครที่จะสามารถคิดถึงได้เลยว่ามันจะป่วนไปขนาดนี้ได้ นะครับ เพราะว่ามันคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับแอปเปิลทองคำซึ่งมีคนทายถูก นะ เป็นแอปเป็นเทพที่ มีแอปเปิลทองคำเป็นอาวุธ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคำว่ามีแอปเปิลทองคำเป็นอาวุธอ่ะคืออะไร เอาแอปเปิลทองคำไปปาใส่หน้าเทพหรือเทพีคนอื่นใช่ไหม นะครับอ่ะ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกัน นะ สำหรับเทพีอีลิสเนี่ยนะครับเป็นเทพธิดาที่เกิดจาก เทพมหาเทพซุสแล้วก็มหาเทพีเฮรา นะครับเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องกับเทพแอเรียสนะครับคือตัวป่วนกันทั้งคู่เลยแอเรียสกับอีลิสเนี่ย นะเป็นเทพนิสัยไม่ดีที่แบบ ไม่มีใครอยากจะเสวนาด้วย นะครับคือป่วนเอามากๆใครลืมชื่อใครลืมเทพ แอเรียสไปนะครับเขาคือเทพแห่งนักรบการสงครามที่อยู่ในไพ่ชาริออต นะครับเป็นเทพที่บ้าสงครามเป็นเป็นเทพแห่งกล้ามเนื้อ นะครับสมองไม่มีสมองกล้ามเนื้อ สร้างแต่เรื่องวุ่นๆในสวรรค์หรือบนโลกมนุษย์ด้วย ซึ่งสองคนนี้ เป็นพี่น้องกัน นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าอีลิสเนี่ยเป็นเทพแห่งความโกลาหล นะครับ เวลามีงานเลี้ยงทีไรเนี่ย อีลิสก็จะไม่ถูกชวนไป นะ เพราะว่าคน มันคงไม่มีใครสติดีหรอกแบบเฮ้ยเทพแห่งความโกลาหล มางานเลี้ยงของฉันสิฉันอยากให้งานเลี้ยงของฉันมีแต่โกลาหล มันก็คงไม่มีใช่ไหม นะครับซึ่งเทพองค์อื่นน่ะถูกชวนไปก็สันสรรเฮฮามีแต่เรื่องดีๆในชีวิต นะครับคือดูมีความสุขอะ แต่อีลิสไม่เห็นจะมีความสุขบ้างเลย ทีเนี้ย ครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะครับในงานอภิเษกสมรสของกษัตริย์ยู กษัตริย์พิวยุสและพระชายาทีทิสนะครับ เขาก็ไม่ได้ชวนอีลิสไปอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งพวกเขาคิดถูกแล้ว จริงๆพวกเขาคิดถูกแล้วไม่ผิดเลย แค่ในครั้งนี้โชคร้ายมาตกที่เขาเท่านั้น อีลิสรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ฉันถูกเพิกเฉยมาบ่อยเกินไปแล้ว ทำไมเขาไม่ไว้หน้าฉันบ้างเลยฉันก็เทพเหมือนกันนะ เทพโอลิมปัสด้วย เทพลูกลูกของซุสและลูกของเฮราด้วยนะทำไมเขาไม่เชิญฉัน ได้เดี๋ยวเราเห็นดีกัน นะครับ ดูในภาพครับตรงกลางเลยนะครับตรงกลางเลยจะเห็นผู้หญิงไกลๆนะครับถือแอปเปิลสีทองอยู่ ไกลมากๆนะครับ มาตรงกลางภาพพร้อมกับเมฆสีดำ เห็นใช่ไหม เธอกำลัง อวยพรให้กับแอปเปิลของเธออยู่ นะครับเธอสลักคำลงไป to the fairness แด่ผู้หญิงที่สวยที่สุด นะครับ จากนั้น เธอก็อุ๊ยแอปเปิลหลุดมือ อุ๊ยแอปเปิลหลุดมือ นะครับ อ่ะถ้าในแง่ของกรีกนะครับในแง่ของภาษากรีกมันจะขึ้นว่า คาลิสตินะครับความหมายเหมือนกันครับ to the fairness แด่ผู้ที่สวยที่สุด นะ อยู่ดีก็มีแอปเปิลสีทองตกลงมาในงานเลี้ยงของเหล่าเทพ นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโยนลงมา นะเฮอร์มิส เฮอร์มิสเห็นก่อนรีบคว้าทันทีครับ คว้าขึ้นมาดู ปึ๊บ อุ้ย to the fairness แด่ผู้ที่สวยที่สุด เฮอร์มิสวางแอปเปิลลง เทพองค์อื่นๆมองต่อ แล้วส่งกันต่อไปเรื่อยๆเทพทุกคนในที่ในที่งานเลี้ยงแห่งนี้เนี่ยมามุงดูกันเต็มไปหมด แล้วค่อยๆถอยออกไป นะครับเพราะเหลือแค่เพียงสามเทพีเท่านั้นที่จับแอปเปิลสีทองโดยไม่ปล่อยเลย นั่นก็คือ เทพีเฮรา นะครับเทพีอาเทนา และเทพีอโฟไดต์ ทั้งสามคนนะครับ ทั้งสามคนจับแอปเปิล ไม่ปล่อยเลย และไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยด้วย เพราะทั้งสามคนคิดแล้วว่า ฉันสวยที่สุด อาเทนาสวยเหรอเธอเป็นเทพแห่งการสงครามไม่ใช่เหรอ เนื้อตัวของเธอก็แบบสู้รบอะนึกออกใช่ไหมสู้รบเธอจะไปสวยเท่ากับฉันได้ยังไง ฉันเป็นเทพีอโฟไดตี้แห่งความงามเลยนะ เธอก็เป็นแค่ผู้หญิง ก็เป็นแค่เทพสวยๆเฉยๆเท่านั้นแหละ เออจะมาสู้กับความสวยแบบแม่แบบฉันได้ยังไงฉันเป็นถึงแม่ของมนุษย์ทุกคนเป็นเทพีเฮราเชียวนะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพีเฮราก็ตามมันก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีความ smart แมนแมนดูดีและต้องฉลาดด้วยเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่สวยที่สุดอ่ะคือฉันต่างหากเทพีอาเทนา ทั้งสามคน เถียงทั้งวันก็ไม่จบ งานเลี้ยงกร่อยไปถนัดตา สุดรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว นะครับเพราะทั้งสามคนสามเทพี หันหน้าหาตัวช่วยเรียบร้อยแล้วคือมองมาที่ซุสแบบ ซุส ใครสวยที่สุดบอกมาเดี๋ยวนี้นะ แล้วคิดว่าซุสจะพูดไหม ถ้าเลือกเฮรา นะ ถ้าเลือกเฮราขึ้นมา อาเทนาจะต้องไม่ชอบแน่ๆเลย ถ้าเลือกอโฟไดขึ้นมาอันนี้หนักยิ่งกว่าอโฟไดสวยมากแต่เมียฉันเฮราโอ้โหฉันจะต้องโดนขยุมหัว อีกไม่รู้กี่วันกี่ปีกี่ชาติ นะ หรือถ้าฉันไปเลือกอาเทนาขึ้นมา เฮราก็ไม่ยอมอีกอยู่ดี โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันเลือกโจทย์ไหนไปนะเลือกคนไหนไปมีแต่ตายกับตายกับตาย อย่าหาเหาใส่หัวดีกว่า นะ เอาเป็นว่า ความสวยครั้งนี้ฉันจะไม่ยุ่ง เอาให้ ต้องให้มนุษย์ต้องให้มนุษย์ต้องให้มนุษย์เป็นคนตัดสิน แบบนี้ดีกว่าให้มนุษย์เป็นคนตัดสินเอาเฮอร์เมส เอาแอปเปิลสีทองลูกนี้เนี่ยส่งไปให้กับ ปารีสเด็กเลี้ยงแกะสิ เขาอยู่ในวัยที่กำลังเป็น วัยไร้เดียงสาเป็นคนที่ไม่โกหกอะไรเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์ เขาจะต้องให้คำตอบที่ดีแก่เหล่าเทพีได้แน่ๆ เฮอร์เมสก็รับบัญชา นะครับ เฮอร์เมส หยิบแอปเปิลทองคำพร้อมกับพาเหล่าเทพีทั้งสามไปที่ภูเขาไอดา นะครับ พอไปถึงภูเขาไอดาปุ๊บจำแลงกายลงมาปึ้ง ต่อหน้าเด็กเลี้ยงแกะที่มีนามว่าปารีสนะครับผู้ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นถึงเจ้าชายแห่งเมืองทรอย นะครับ ตอนนี้เป็นแค่เพียงเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้น เมื่อหญิงสาวเมื่อเทพีทั้งสามคนลงมาปั๊บ พวกเธอพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเอ๋ยใครงามเลิศในปัตตภี คำพูดคุ้นๆไหม เด็กเลี้ยงแกะเลยตอบว่าโอ้ก็สโนไวท์นะสิ ผิดเรื่อง ไม่ใช่ นะครับ เด็กเลี้ยงแกะบอกว่าข้าไม่สามารถตัดสินใจได้ เทพีทุกองค์สวยกันทุกองค์เลย นะครับ ด้วยคำตอบของ ปารีสที่เป็นแบบนั้น มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะเขาต้องการ ผู้ที่สวยที่สุดต่างหาก นึกออกใช่ไหมผู้ที่สวยที่สุดนั่นหมายความว่ามีได้แค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นะครับ ดังนั้น ต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้ว เทพีเฮราเริ่มก่อนเลย เฮราเสนอเลยครับปารีสถ้าเธอเลือกฉันเธอจะได้เป็นราชาผู้อยู่เหนือมนุษย์ทั้งปวง ครอบครองโซนทั้งโซน นะดินแดนแห่งใหญ่แห่งนี้ซึ่งปัจจุบันเป็นยุโรปและเอเชีย นะครับบางส่วนและเธอจะไม่มีวันพ่ายแพ้ต่อศึกสงครามใดเด็ดขาด ฉันให้สัญญา ต่อมาเป็นอาเทนา อาเทนาบอกว่า หรือถ้าเธอต้องการปัญญาเทพแห่งปัญญาผู้นี้จะมอบให้แก่เธอให้แก่เธอเอง เธอจะแตกฉานในความรู้ทุกแขนงพร้อมกับทั้งมีความสามารถทางด้านการสู้รบ ใช้อาวุธทุกประเภท สุดท้ายอโฟไดต์ ไม่ยอมแพ้อโฟไดต์ไม่มีทั้ง พลังอำนาจ ไม่มีทั้งปัญญาแต่สิ่งที่อโฟไดต์มีคือ ฉันจะมอบผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกให้เธอ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแต่เธอจะได้รับ ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเชียวนะ ไปตัดสินใจเองก็แล้วกัน นะครับ ในบางตำนานบอกว่าอโฟไดต์เนี่ยได้มีการเปลือยตัวเองออกมาให้กับปารีสได้มองเห็นเรือนร่างของอโฟไดต์ด้วย และนั่นทำให้ ปารีสเลือกได้ สิ่งที่ปารีสเลือกเขาเลือกอโฟไดต์ ทำไมตาต่ำอย่างนั้นล่ะลูก น่าจะเลือกไม่อาเทนาก็เฮราอย่างน้อยก็ ก็ ก็ดูแลได้อะไปเลือกอโฟไดต์โอ้ย เสียใจจริงๆไม่น่าเลย นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปารีสเนี่ยเลือกเพราะสินบนที่ได้มาหรือเลือกเพราะว่าอโฟไดต์เนี่ยสวยจริงๆนะครับแต่นั่นก็ทำให้เฮราและอาเทนาได้ขึ้นบัญชีดำปารีสไปเรียบร้อยแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ นะครับยังไม่ถึงเวลา ทั้งคู่หงุดหงิดโกรธ หลากหลายอารมณ์เต็มไปหมด นะครับ แล้วก็หายไปเลย ไม่พูดคุยอะไรกับปารีสอีก ส่วนอโฟไดต์เหรออโฟไดต์ในเมื่อเธอ เลือกฉันฉันก็จะทำตามคำสัตย์ที่ฉันให้ไว้อโฟไดต์ได้เรียกสาวคนหนึ่งขึ้นมาผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกณปัจจุบันตอนนี้เธอคือนางเฮเลนแห่งสปาร์ตา ผู้หญิงที่สวยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าไม่มีจุดใดเลยในร่างกายเธอเองที่ไม่มีความสวยงาม นะครับ จุดด่างพร้อยที่เธอมีมีแค่อย่างเดียวครับ เธอมีสามีแล้ว สามีของเธอคือ คิงเมเนเลอุสนะครับ คิงเมเนเลอุสเนี่ย ได้แต่งงานกับเฮเลนเรียบร้อยคือเรียบร้อยเลย นะครับ แล้วอยู่ดีๆมเหสีเขาหายไป เกิดอะไรขึ้น มันแปลกประหลาดกว่านั้นก็คือมีสาย มีสายได้บอกว่า อยู่ดีมเหสีของเขาก็ได้ไปโผล่อีกทีนึงที่เมืองทรอย นะครับ ไปที่เมืองทรอยไม่ได้การละเมืองทรอยเมืองทรอยใช่ไหมได้เห็นดีกันลักพาตัวเมียของฉันไปใช่ไหม นะครับ คิงเมเนเลอุสเนี่ยก็เลยได้ไปขอความช่วยเหลือจากกษัตริย์ อากาเมมนอนนะครับแห่งนครไมซินีนะแล้วก็เริ่มรวบรวมกองทัพชาวกรีกอีกนับไม่ถ้วนนะครับเพื่อทวงคืนมเหสีของตัวเองนะกลับคืนมานะ เพื่อทวงคืนเฮเลนคนนี้กลับคืนมา และนั่นแหละเป็นจุดกำเนิดของสงครามเมืองทรอยครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ สงครามที่ทำให้เมืองทรอยได้ล่มสลายไป นะครับ ที่เขาเรียกว่านางเฮเลนล่มเมืองอ่ะ นี่เลยคือนางเฮเลนล่มเมือง นะครับ ซึ่งเอาจริงๆทั้งหมดเรื่องมันเกิดเพราะ อีนี่ไม่ใช่อีเฮเลนแต่อย่างใดคืออีเอลิส <laughs> นั่นเอง นะครับ ถ้าจากรูปเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่านางอิลิสนะครับเขากำลังทำท่าชักใยอยู่ จะเห็นเมืองสองเมืองครับคือกรีกและสปาร์ตาครับกำลังสู้รบกัน นะเราเห็นได้เลยในภาพนะด้านซ้ายเป็น กรีกด้านขวาเป็นสปาร์ตาหรือด้านขวาเป็นสปาร์ตาด้านซ้ายเป็นกรีกเออนั่นแหละ นะแต่เครื่องเครื่องแบบนักรบก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งเขาสู้รบกันนานมากในสงครามเมืองทรอยนานเป็นสิบปี คิดภาพดูสิแค่แอปเปิลลูกเดียวอ่ะ ก่อให้เกิดผลกระทบมหาศาลแค่ไหน ซึ่งอีลิส ก็คงจะสมใจสุดๆนะครับคงจะไม่สร้างความร้าวรานหรือแตกฉานหรือว่าสร้างความโกลาหลที่ไหนอีก มัวมองแต่ ภาพยนตร์หนัง หรือว่าบทละครบทนี้ นะครับมันคงเป็นอะไรที่ถูกใจเธอมากๆ นั่นแหละครับก็จะเป็นลักษณะของ Devil นางอีลิส คนนี้ นะ โดยในภาพนะครับจะเห็นว่าทรงผมเนี่ยจะเป็นลูกไฟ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  นะ ตามตำนานผมไม่ได้เป็นไฟอะไรขนาดนี้ นะครับแต่ว่ามันทำให้เห็นภาพชัดเจนถูกต้องไหมครับว่า ฉันร้อนแรงและฉันแซ่บแค่ไหน นะครับห้ามมอง ห้าม เพิกเฉยฉันเด็ดขาดเธอจะต้องมองตรงมาที่ฉัน และฉันคือราชินี จำไว้ซะแม้แต่อาเทนา แม้แต่เฮรา หรือผู้ที่สวยสุดอย่างอโฟไดต์ ก็ต้องตกอยู่ใต้บังคับบัญชาของฉันอิลิสคนนี้สุดสวยที่สุดนั่นเอง นะครับ สำหรับ Devil ใบนี้เนี่ยถ้าหากให้ทายออกมาเป็น ลักษณะของอ่า ไพ่เป็นเรื่องของการงานนะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยก็จะบอกว่าอีริส จะต้องทำงานโดยการชักใจชักใยหรือใช้งานคนอื่นจะดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะต้องเช็คตัวเราเองด้วยว่าตอนนี้เราถูกคนอื่นชักใยอยู่หรือเปล่า นะครับ เราจะต้องดูว่าเราเป็นคน คุมเกมหรือเราเป็นคนที่ถูกเขาคุมเกมแทน นะได้ดีวิลต้องดูดีๆว่าคุณคือใคร นะครับ ในแง่ของความรักนะครับตอนนี้คุณกำลังถูกคุมอยู่คุมอย่างอยู่หมัดเลย นะครับ ในแง่ของการเงินนะครับการเงินช่วงนี้การเงินคุณไม่ค่อยดีนะครับเหมือนมีอะไรบางอย่างเหมือนจะต้องมีอำนาจมืดอะไรบางอย่างทำให้การเงินของคุณต้องสูญเสียไปโดยใช่เหตุ นะครับหรือแม้แต่ในแง่ของเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูแลร่างกายให้เยอะมากเป็นพิเศษเรามาระมัดระวังเรื่องของมลพิษนะครับสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับพวก พี เอ็ม พี เอ็ม สิบห้า นะครับ อ่ะ พี เอ็ม สอง อะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอาจจะต้องลองดูเพิ่มเติมด้วยนะครับคือต้องใส่ใจเป็นพิเศษกับเรื่องของโลกที่มองไม่เห็นเรื่องฝุ่นควันมลพิษ นะครับ อ่านั่นก็คือลักษณะของหน้าไพ่ของ The Devil ใบนี้